สวัสดีอยู่บ่
แล้วแต่มารยาท
เพราะว่าเขาบอกหลายรอบไปแล้วสวัสดีเมื่อละสาม
สวัสดีค่ะ <laughs> คลิปคลิปใหม่เนาะ
คิดไม่กับสวัสดีไหมเนาะ
มื้อนี้ลงแต่คลิปพระเอกโบเพราะว่าบ่ได้ค่อยได้ถ่าย
พอพูดเขาบอกให้ความร่วมมือบ่
บ่อื่นก็บ่ได้ความร่วมมือ
บอกให้ฟังก่อนนะไม่ยังก่อ
ตกฉากพี่น้อง
สารภาพก่อนนะสารภาพ
บัดที่นี่ฉากใหญ่พร้อม
สารภาพบาป
สารภาพบาปโพดก่อนเลยก่อนหมู่สิว่า
เออ
ตกฉากกัน ก็บ่ได้ว่าสิตกดอก สิเป็นกินอิ่มโพดซะได้บุจะว่าหลับแต่เฮิงแหม
เอาเขาว่าแม่เจ้าบ่ได้ขึ้นของพระเจ้าว่าผู้ใดขึ้นแน่เนาะก็นี่
อัน หูเมียขึ้นมาได้ยินแต่ว่าดันฟาดใส่ว่าพอดีล่ะแค่ที่จะกินต้มอันไก่สมุนไพรบ่นะ
มันเก่ามุกเจ้าไปเล่นเบิร์ดฟ้าอะไร
เออแกอาศัยอยู่ไอ้ฟ้ามันเก่ง
ฟ้า เอาอันหมู่ใดเจ้าเล่นไว้เอาเบิร์ดแหมเอาเล่นเบิร์ด
อัน ไปออกฉากว่าหันยังมีการว่าผู้นี้คันแม่นนั่นเอาผ้ามัดแผลขึ้นมานำสิว่าเล่นมุกหามเลียดอยู่เด้ว่าซั่นฟ้าใสว่า
มันโหลดอันตักเอาเบิร์ดเอาโหลดมุกกันตลกกันฟ้าใส
ตกฉาก สมัยตะกี้ตกฉากนี่ย้านว่าซั่นเด้อยากอายฮอดย่างไกลหลังเวที
เนี่ยเดี๋ยวดีดิ
เป็นบ่สมัยตะกี้
บ่เคยตกฉากจักเทื่อ
ติ
แม่นบ่เคยตกจักอีหลี
มันนอนหลับมันแป๊บเดียวนี่มันนอนหลับ ขนตาออกอีกแล้วว่าสิมาหาติดขนตา
พี่น้องแต่อยากอาย เนี่ยเอาอีกแล้วบ่กาวอีกแล้วบ่มื้อนี้บอกว่าเอาให้เอาไว้เอาไว้โลดมื้อนั้น
คือว่าปิดแฟลช
เขาก็เปิด บอกว่าเอาไว้เอาไว้เอาไว้คือบ่เอาไว้ซั่นน่ะ
บักโม่กินอยู่บ่นะ
บักม่วงอีก
บักโม่แต่หึงอีก
แม่บ่ซื้อมาให้บักม่วงแรกหั่นแม่ซื้อมาให้กินเอากินโลดให้ไม่เอาให้แม่ยืมกระปุกนึงแล้ว
ตี ตี
กินโลด
แม่เราสิซื้อมาให้ว่าฉันเฮ็ดความมาละเราเลยซื้อมา
แม่เราเห็นเฮ็ดกว
บัดที่นี่ตั้งแต่งานนครพนมเป็นต้นมานะตั้งแต่มีคลิปบักโม่ขวบอ่ะก็เป็นบักโม่มาเรื่อยๆ
ได้กินบักม่วงซุมื้อ
<laughs> เอากินน้ำกันกินน้ำชันก็ได้ฉันบ่ว่าดอก
ค่อยได้ไปฮู้ว่าคำนี้
ตี
เออ
เอาบักโม่เจ้าเจ้าต้องเป็นผู้ว่าติ
บักโม่กับเจ้าของบักโม่จะไปว่ากับผู้อื่นเขาสิว่าได้จังได๋
ใส่ผู้ใดเป็นเจ้าของบักโม่จะปลูกแต่หึง
เนี่ย กูว่าหั่น
อ้าใส่ปุ๋ยอย่างคือแดงไว้เถอะ
อุ้ย
มันเป็นหน่วยเห็นเป็นเปียง
เป็นว่าลาดผ้าออกจะเป็นเปียง
ตีผ้าแต่หึง
ผ้าหมู่บ้าน
ติซิเบิ่งในเด้อใส่ยาหลายบ่นี่
ว่าใส่ยางนะใส่แก้วก็ยังว่าใส่ยางไหนก็ใส่แก้ว
บ่หมายถึงว่าบัดยามปลูก
ก็ใส่ดินใส่หลุมหมดแหล้วเนาะไม่ใส่
ติ
ใส่ยางก็บ่เกิดแล้ว
ตอนหน่อยแท้
นางคือจังแบบคนรักเขาพอดรักกันนี่ล่ะ
<laughs>
ปลอดภัยโอ้ยแทงปากซะเนาะ แซ่บอยู่บ่บัดนี้ เดี๋ยวบ่แซ่บแม่บ่สิบ่ซื้อมาอีก
ต่อใช่ไหม
แม่นครับ
พอดีพอดี
ถ้าบ่พอกับน้ำปลาเติม
แม่น คือเข้มแต่ใส่น้ำปลา
ใส่ เสียมอ้าวแค่ไม่ได้หามาน้ำปลาเด้อนี่
หรือทุบขวดมันอิ่มเนี่ย
ออกสมๆเนาะ
อืม
มันโดด
เปิดเป็นน้ำหมักโม่ มันสมน้ำน้ำลายฉันฟงใส่
ดิโอ้
แบบว่าอุ้ยใส่อันนี้คือกัน อันนี้ฉันก็ใส่ บอกว่า ว่าสิเว้าสู่ฟังว่ามันใส่ดี แต่กี้มันไม่ได้ขายแพงปานนี้ซ้ำ
ขายยาบาทตะเกา
แต่กี้มันร้อยกว่าบาทนึงดิ
เดี๋ยวนี้ดิ
สองร้อยกว่า
ก็เท่าไหร่
กว่าสามร้อย
อืม
ว่ามันขายแพงขึ้นอีหลีอันน้ำยาฉีดผ้าของโอรินทอนนะ แต่กี้มันไม่ได้ขายแพงปานนี้แต่กี้ฉันยังเคยซื้อไปขาย
อย่าบอกประจานเพื่อต้นอะไรอีกหลาย
บอกาด เว้าถึงว่ามันขายแพงขึ้นมันแพงขึ้นอีหลีแต่กี้มันบ่แพงปานนี้
หอมขึ้นอยู่บ่บัด
หึ
หอมขึ้นอยู่บ่
หอมซ้ำเก่าหั่นล่ะ แต่ว่ามันมันดับกลิ่นเหงื่อกิน
อืม
กินอับของผ้าน่ะได้ดี
วน
แต่ขันสีลายมันขิว
อันจีทั้งอันเจ้าชีจังสัน
นะฟอร์มาลีนตอนนั้น
อันพ่นงาขาพ่นนะ
<laughs>
อันนี้ทั้งหันนะสีจังนะ
โอ้สเปรย์ตาผีเพจ ฉีดแล้วดี ดับกลิ่นกีได้ตลอดวัน
ง่ายเนาะ เจ้าไปอยากให้เขาจับยังไงเนี่ย จับแล้วมันเสีย
บอกไปตัวทีบเฉลี่ยเนาะผู้ใดเสียเอาอย่างของคุณกระเทีย
เนี่ย เนี่ย ขนาดต่อตาให้ซื้อขวดใหญ่
มื้อนี่เข้าบ้านอยู่สิไปเอาอยู่นี่ซื้อมาไว้สิบสี่โหลคุณ
แต่สิบสี่ขวดเขาก็นักอยู่สิบสี่โหลจะมาเอามาจากไหนก็เอามาเบื่อ
ลูกชิ้นยังนั่น
ลูกชิ้นมา
<laughs> ลูกชิ้นหมาเขากะสิกิน
มากี่เงี้ยนมันเป็นกี่เงี้ยนบอมนี่เดี๋ยวนี้
มาหาลักก็แห้งอยาก
เนี่ย เขาพอเดียวตัวมันเข้า ไข่มันบ่ได้เฮ็ด
<laughs>
เอาเด็กกันยาก
โอ้ลูกชิ้นอันอันมาเป็นจุ่มเป็นจุ่มหันตัวนี่
แม่
พอเห็นแล้วคอยว่าน้ำจิ้มว่าเป็นแต่แซ่บ
แม่ไปซื้อนี่มาให้
อ๋อ ไปย่างอยู่ที่วังเลี้ยงหัน
แล้วก็บ่กินเอากินน้ำกันเลย
บ่กินบ่กิน
บ่กินมันสิบูด
อันอยู่หันก็มีลูกชิ้น
ชิ้นหยัง
ลูกชิ้นงู
เอางูหยังละบัดนี้
งูก็บ่เป็นงูธรรมดางูสิงลูกชิ้นงูสิง
งูสิ งูหัวเป็นงูสิงไปเห็นน้ำเขาที่เขาเฮ็ดก็ได้
เขาจะเป็นผู้เฮ็ดเฮ็ดทรงเขาทั้งบ้านจะเรียนลูกชิ้นงูสิงขาย
ที่ บ้านไก่ผู้เนาะงูเป็นสลายไง
พี่น้องปะทะกันเรื่อยเด้คือญาติกันแท้พี่น้องพี่น้องว่าเมียนว่า อัน มักเจนับกับโบวัชราปะทะกัน
เอาไปมาก่อนท่านมูพระทุกคนอรรถตะกี้ว่าพระท่าน
อืม
พี่นาสื่อคือเรียนตลกอยู่
เก่ง เก่งหลายบ่ให้ผู้ใดเสียดีนำ
เอาเนี่ย
บ่ได้ว่าเสียผู้ใดขึ้นไปงามเจ้าของปานนั้นเด้อ
หน่อยๆว่าไรติ่ง
อืม
กันแกนถ้าคอยนี่ไหม
เอาซ้ำใด
ท่านี่
ฮะ
ในเดียวนี่ไหมพ่อเดียว ย่างไก่ก็เอาดอก ทำทาลมน้ำมือนั่น
อีกผู้หนึงเด้อพวกเฮาสิริตลกได้ฟ้าใส
ปล่อยก็ฝ่าใส่อะไรคู่กัน
โบวัชราฟ้าใสสิริตลกได้สไตล์เซ็กอีสานสมัยตะกี้แหมคุณครูวาดด่ากันไหม ฟ้าใสสิเป็นคล้ายๆสไตล์ตุ๊กตาบาร์บี้เลยอ่ะ
มันก็คู่กันบ่
ลิ้นนึงคุณครูลิ้นตลกได้หยังสินะ เอาเบิร์ดเนาะเมื่อใดอิ่มออนไลน์ฟ้าใส่กันนำเนาะ
ไม่ได้นำล่าโบนำบ่ โบกระบะซิ่งได้ป่ะนี่ว่ารถตู้ซิ่งนี่
นำนำเจ้านำลิงเจ้าลิงลิงเจ้าลิงเอา
รักเอาบทวนแนวให้เว้ย
จะเป็นแพง
ไปเสื้อ
จับหยังกับว่าได้
เอาแนวมาคุ้มไปก่อนนะมาแล้ว ไม่อย่างบัด
จับ คือหยังครับ
จ้ะ
แม่ป้าหลับ แม่ป้านอก อะไรทำไมประคับประคองมาอย่างนั้นอ่ะ แต่ว่าข้าวมันไก่อร่อยนะ เนาะข้าวมันไก่อร่อย
ไปซื้อเขามันไก่ผสมกับก๋วยเตี๋ยว
เออ
พี่น้ำกินตอนไหน
กินเลยค่ะ เป็นน้ำกินข้าวยิ้มหล่ะเป็นน้ำข้าวมันไก่หล่ะจะว่ารับจะว่าตกจาก
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เขาก็
ว่าสินอนเล่นเกมซื้อๆจะว่ารับเติง
วันนี้พี่น้ำเล่นมุกตลกคนขำ
อยู่อันไหน
มุกสดมุกอะไร
อ๋อ มันเป็นความจริงเนี่ยมันไม่มีสัญญาณจริงๆอันอันบ่ได้บ่ได้สัญญาณโคตรแห้ง
เออ
ทำนิ่งเด้อสิ้นเดือนแล้วค่ารถมาแล้ว
ว่ารถมาแล้ว พี่น้องกันยังหลายอยู่เขาเจ้าฟังรับเขาสิรับจูบบ่คือมื้อนี้จักตีได้แล้ว
จบอยู่อ่ะตีสี่ตีห้าแล้ว
ตีตีห้าแล้ว
เช้าเพิ่งกิน
จบจบจบอยู่ดอกเพราะว่าฉากนี้ฉากต่อไปก็ อันอิงฟ้ามาพออ้วนกาลเกตมาพอพาหลวงถึงทำลาย ก็ไปหาฉากต่อไปก็ไปหาเงินมารักษา ก็จบแล้วฉากต่อไป
บ่จากนี่สิเอามันไปหาพอสักคนนี่นี่
ฮะ
เอาไปหาพอสักคนนี่นี่
กันลาลาหมายถึงว่าฉากนี้เอาไปหาพ่อฉากต่อไป ฉากต่อไปก็มาพ่อพาหลวงถึงทำลายอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นจะว่าไปยุใสเป็นหยังจังไปลูกถึงทำลาย
ไปมามันหลักหนีเนาะเองเลย
แจ้งมาแล้ว
ลูกกระได
ห่านคือคือห่านเคเยเคเยไป
ลูกติดว่ามันเริ่มมันไข้เนี่ยล่ะก็เลยย่างซ้ำนั่น หักไม่กันย่างจะได้ส้มเอาเนาะแค่นกับกุ้งเอากับบ่อยู่ หักหักหักเนี่ยอะไรปวดโซโวอยู่
หัวเข่าน่ะ <laughs>
ลิปสติกว่าหลอดหนึ่งพุทธอ่ะ ทุกข่อยกินกัน
ส้มตำ อ้าวแตงโม รีบติดปัด
นี่ลิขสิทธิ์อันนี้
ปีปี้สะดอก ปีปี้
คนแก่เขาก็ชอบนั่งขับอยู่แล้วคนแก่
เสียงไม่จะ
ปีปี้
เสียงไม่จะเงียวหยอดเด้อเฮ็ดเสียงสูงหลาย
กูจะบอกนี่มันจะใส่ อีตับหยอกกันกับผัว
อ่ะ
อยู่ที่ข้างๆแล้วแล้วเดี๋ยวก็ปิ๊บปิ๊บอย่างนี้
เฮ้ย
ก็เลยมาจะน้ำอยู่ตาม
โอ้ยอมไปแต่
อย่ามาหยอกกันพี่น้องสิจ้าพ่อจินกันดิ
เว้ย
<laughs> น้ำโบ้แม่
น้ำโบ
อืม
ถ้าว่าน้ำเต้ามันเขาหยอกกันเลยนะ
โบ โบ เอ็น บี บ้าน เอ็น บี น้ำโบ
มันจะเป็นโรคตับแต่ เอ็น บี ที่ เอ็นบี
ถ้าไปชัว
พะนะ บีบเส้นบีบเอ็นนี่บ่
อินใหญ่นี่แหละ
บี เอ็น บี เอ็น นี่ บีเอ็น
B B N นะโบนาม
บ้านฮักโบน้ำติ
บ้านฮักโบนาม B N
เป็นแต่พี่ผู้ฮัก
บักโบ้เบิดแล้วพี่น้องเมื่อนอนก่อน
มีแต่เป็นแต่พี่ผู้ฮักเข้าอยู่บ่บ้านฮักก็ได้
หักแล้วเนาะ